ไปดูคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังกันหน่อยนะครับเมื่อช่วงเย็นวันนี้เจ้าหน้าที่ไปพบศพผู้เสียชีวิต3คน 3 คนนี้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักนะครับจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ในการลงพื้นที่เนี่ยคาดว่าเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะเป็นคนก่อเหตุยิงลูกบุญธรรมแล้วก็ลูกจ้างภายในบ้านเสียชีวิตก่อนที่จะยิงตัวเองเสียชีวิตตามส่วนมูลเหตุจูงใจเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าน่าจะมาจาก3ปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องของปัญหาส่วนตัวเรื่องของหนี้สินและก็รวมไปถึงปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นายงพร้อมแพทย์เวรและก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านนาเมหลังได้รับแจ้งว่าญาติไม่สามารถติดต่อผู้อาศัยภายในบ้านได้ตั้งแต่ช่วงเช้าก็เลยเดินทางไปตรวจสอบเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ ก่อนจะไปพบว่าทั้ง3คนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้าน จุดแรกจากการตรวจสอบคือบริเวณโถงบ้านครับไปพบศพนายพรศักดิ์อายุ 28 ปีถูกยิงบริเวณขมับขวา จากนั้นภายในห้องนอนก็ไปพบศพนายสมคิดอายุ 44 ปีเจ้าของบ้านอาชีพผลิตและก็จำหน่ายกะปิก็ถูกยิงบริเวณขมับซ้าย แล้วก็มีนายสุเมธอายุ 30 ปีลูกบุญธรรมเนี่ยถูกยิงบริเวณขมับขวา ทั้งสองนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน แล้วก็ไปพบปืนขนาด 9 มิลลิเมตรอยู่ในมือของนายสมคิดครับ พันตำรวจโทประเสริฐหลัดกองพนักงานสอบสวนสภ.นายงเนี่ยระบุบอกว่าพฤติกรรมจากจุดพบศพแล้วก็ตำแหน่งของอาวุธปืนเนี่ยก็ทำให้เชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสมคิดเจ้าของบ้านที่คาดว่านายสมคิดเนี่ยน่าจะไปยิงนายพรศักดิ์ก่อน ทีนี้ระหว่างที่กำลังจะหลับอยู่บริเวณในห้องโถงก็ไปยิงนายพรศักดิ์ จากนั้นก็เข้าไปยิงนายสุเมธที่กำลังนอนหลับอยู่ภายในห้องนอน พอยิงทั้งสองคนเสร็จก็ยิงตัวเองเนี่ยเสียชีวิตตาม ด้านพันตำรวจเอกรัฐกรภักดีวานิชผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรังก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเวลาประมาณ 2:00 นของวันเกิดเหตุ จากการตรวจสอบเนี่ยมันมีการสลับเบรกเกอร์ไฟฟ้าภายในบ้านครับก็เลยทำให้ไฟฟ้าดับแล้วกล้องวงจรปิดก็หยุดทำงานไปด้วย นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของการเตรียมการลงมือในการก่อเหตุด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลจากญาติแล้วก็พยานครับญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าพยายามโทรติดต่อกับนายสมคิดแต่ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้ก็เลยเดินทางมาตรวจสอบทีนี้พอมาถึงบ้านเนี่ยพบว่าประตูบ้านไม่ได้ล็อกจากด้านในก็เลยเปิดเข้าไปแล้วก็เลยไปพบผู้เสียชีวิตทั้ง3คนเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านเนี่ยเล่าเพิ่มเติมบอกว่าในคืนก่อนเกิดเหตุทั้ง3คนยังนั่งดื่มด้วยกันตามปกติ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ยบอกว่าไม่มีวี่แววเรื่องของความขัดแย้ง แล้วก็นายสมคิดก็เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดีไม่เคยมีปัญหากับคนในชุมชนเลย ส่วนสาเหตุเบื้องต้นตำรวจเปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าจากการตรวจสอบน่าจะมาจากประเด็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวและก็รวมไปถึงเรื่องของหนี้สิน โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนายสมคิดเคยบ่นเรื่องภาระหนี้สินให้กับญาติฟังอยู่หลายครั้ง แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและก็รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อสรุปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ